นิทานสองภาษาเรื่องหมาบ้านกับหมาป่า หมาป่าผอมโซตัวหนึ่งหิวเกือบจะตายอยู่แล้ว บังเอิญไปได้พบกับหมาบ้านตัวหนึ่งที่กำลังเดินผ่านมา ว่าไงพรรคพวก หมาป่าพูด ข้ารู้ว่ามันจะเป็นยังไง ชีวิตที่มันร่มๆดอนๆของแก ไม่ช้ามันจะนำความหายนะมาให้แกจนได้ ทำไมแกไม่มาทำงานที่มั่นคงเหมือนข้าอย่างข้าล่ะ แล้วแกก็จะมีอาหารให้กินเป็นประจำ ข้าคงจะเป็นรังเกียจเลย หมาป่ากล่าวตอบ ถ้าข้าสามารถหาตำแหน่งอย่างว่านั้นได้ ข้าจะหาให้แกได้อย่างง่ายดาย หมาบ้านพูด ตามข้าไปหาเจ้านายของข้า แล้วแกจะได้ร่วมงานกับข้า ดังนั้นหมาป่าและหมาบ้านจึงมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองด้วยกัน ระหว่างทางไปยังเมืองนั้น หมาป่าได้สังเกตเห็นว่าขนบางส่วนรอบคอของหมาบ้านได้หลุดหายไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นมันจึงถามหมาบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก หมาบ้านบอก นั่นเป็นเพียงบริเวณที่สวมปลอกคอตอนกลางคืนเพื่อล่ามโซ่ข้าไว้ มันเสียดสีนิดหน่อย แต่ไม่นานเท่าไหร่ก็จะชินไปเอง พูดจบหรือยัง หมาป่ากล่าวถาม งั้นข้าลาก่อนละนะ เจ้านาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอิสรภาพนั้นคือความสุขที่แท้จริง